โรงเรียนกินนอนออนไลน์ วันนี้เช้าวันที่สามแล้วนะคะ น้ำหนักลดไปแล้วครึ่งกิโล <laughs> ดีใจมากเลย อ่า ตอนนี้แปดโมงเช้าแล้ว เดี๋ยวไปทานข้าวกัน เช้านี้เริ่มต้นด้วยก๋วยจั๊บยวนของชาวอุบลนะคะ ก็ที่สำคัญคือไม่เอาหอมเจียวกับกระเทียมเจียวนะคะ ทานเลยเนาะ ช้าอยู่ใหญ่ ค่ะ วันนี้นุชมาแนะนำเมนูอาหารเที่ยงวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เลือกมาก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ทานคู่กับต้มเลือดหมู ทำให้ รู้สึกอิ่มท้องได้นาน เพราะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่จะดูดซึมได้ช้ากว่าทั้งข้าวสวยและข้าวกล้อง แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็สามารถเลือกข้าวสวยหรือข้าวกล้องก็ได้ในปริมาณที่เท่ากัน ก็จะได้จำนวนพลังงานที่เท่ากัน สำหรับต้มเลือดหมูเนี่ยก็จะมีทั้ง high protein แล้วก็ high fiber ที่เห็นเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ทานเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาฟิตเนสกันนะคะ ข้อดีของการฟิตเนสก็คือการได้ ออกกำลังกายเผาผลาญพลังงานที่วันนี้เรารับไปทั้งวันนะคะ ได้ได้เอาเอาส่วนเกินที่ออกไป แล้วก็ที่สำคัญฟิตเนสมีอะไรดีๆกว่าที่คิดค่ะ ไปเล่นกัน
It's the motherfucking D O double G. Snoop Dogg. You know the motherfucking D O double G. Snoop Dogg. You know the motherfucking D O double G. Snoop Dogg. You know the motherfucking D O double G. Snoop Dogg. You know the motherfucking D O double G. Snoop Dogg. You know the motherfucking D O double G. Snoop Dogg.
ค่ะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ นุชแนะนำเป็น ลูกชิ้นหมูนึ่งนะคะ สักประมาณ แปด ลูก ทานคู่กับน้ำเต้าหู้หนึ่งกล่อง แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ อยู่ท้องแน่นอนค่ะ สองทุ่มวันนี้เป็นโยเกิร์ต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ กับ ฝรั่ง สัก สามถึงสี่ ชิ้น เท่านี้ก็อิ่มท้องอยู่จนถึงเช้าได้แล้ว ช้าอะไรล่ะ กินเลย ผ่านมาแล้ว สาม วันนะคะ สาม วันนี้น้ำหนักนุชลดลงไป เก้า ขีด เกือบโลนึงเลยเชียวนะคะ สามวันที่ผ่านมาทำให้พิสูจน์แล้วว่านุชทำได้จริงๆกับการลดน้ำหนักในครั้งนี้ ทำให้นุชมีวินัยในการรับประทานอาหาร นะคะ มีวินัยในเรื่องของการออกกำลังกาย แล้วก็ในเรื่องของการคิดก่อนทาน แล้วก็จะฝากเคล็ดลับง่ายๆ เน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารที่ low fat low carbohydrate high protein แล้วก็ high fiber อยากเชิญชวนเพื่อนๆมาลองลดน้ำหนักด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะ
โรงเรียนกินนอนออนไลน์